ไปดูกันแบบ real time เนี่ยนะคะ เหงื่อแตกซิกเหงื่อแตกซิกเพิ่งลงจากไลฟ์จัดเลย ในวันที่เจ็ดอาทิตย์นี้อ่าวันที่เจ็ดวันอาทิตย์นี้จนถึงวันที่เจ็ด เดือนพฤษภาเดือนหน้าครบรอบหนึ่งเดือนไปดูเลยนะคะตั้งแต่วินาทีนี้ต่อไปคนที่เกิดในวันอาทิตย์คุณจะต้องเจอต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะนี่คือแรงสั่นสะเทือนค่ะ บางท่านจะต้องออก เดินทางแล้วนะคะ บางคนนี่นะคะยังพูดตรงนะนี่ยังมีอยู่นะคะ จะต้อง ค่อยๆประหยัดกินประหยัดใช้หูวันอาทิตย์เนี่ยดูนะ โอ้โหอะไรกันเนี่ยโอ้วันอาทิตย์เธออะไรกันเนี่ย นี่คือหนี้สินอูรังอูตังนะคะอูรังอูตังเลยนะหนี้สินอูรังอูตัง คือต้องบอกว่า ไม่มีใครไม่เป็นหนี้ในช่วงนี้ ไม่แปลกไม่แย่ และนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปเฮ้ยไพ่บอกว่า คุณขาให้คุณอดทนรอคอยหน่อย นับตั้งแต่เดือนนี้เห็นไหมเดือนเมษายนในเดือนที่สี่นี่นะอุ๊ย คือดีว่ะ ขอแค่คุณอดทนรอให้ผ่านเดือนหกไปก่อน อะไรที่คุณสู้อุตส่าห์ทำมานะคะ มันเกิดการเปี้ยง มองเกิดอะไรขึ้นเปี้ยงขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เกี่ยวเนื่องกันมากถ้าใครอยากซื้ออยากขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ขอให้คุณอดทนรอเดือนนี้เป็นเดือนธงชัยสำหรับคุณในการเปิดฤกษ์งามยามดีคุณเรียกได้ว่าจักรวาลลิขิตชีวิตให้คุณและคุณก็ลิขิตชีวิตให้จักรวาลว่าเฮ้ยกูจะต้องมีชีวิตที่ดีตั้งแต่นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปมันเริ่มตั้งแต่ในเดือนนี้ แล้วมันจะประเดประดังไปยันถึงเดือนหกนะคะสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยคือต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะทุกอย่างจะสำเร็จด้วยความแบบรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมจะสำเร็จดังใจที่คิดเลยเฮ้ยดีมาก อุ้ยแต่แล้วจะได้มีการเซ็นสัญญงสัญญาการเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะ มีไพ่ The Death เกิดขึ้น The Death คืออะไรมันขึ้นมาแบบนี้ตกใจ ในเรื่องการเงิน ใครจะซื้อจะขายที่ดินคือบอกเลยโหอาทิตย์แซ่บมาก เราไม่ได้พูดถึงเรื่องสุขภาพมันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะไม่ได้ถามถึง ดังนั้นไม่เกี่ยวการตัดทิ้งไป เปิ้ลไม่ได้อยู่ในเวของการดูดวงดังนั้นมันจะไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้นแต่สิ่งที่เปิ้ลกำลังจะพูดเนี่ยเรากำลังพูดถึงว่าสิ่งอะไรที่มันจะเกิดขึ้นถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยคือโดดเด่นมาก ใครที่อาจจะมีที่ดินหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับที่ดินนะคะ อาจจะต้องมีการนึกถึง คือเปิ้ลไม่เชื่อในเรื่องของ องค์เทพหรืออะไรทั้งหลายหรือการ ปักธูปหรืออะไรเงี้ยส่วนตัวเปิ้ลไม่เชื่อ แต่เราไม่ค้านความเชื่อใครแต่สำหรับเปิ้ลไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าคุณจะขายที่ดินหรือคุณจะทำอะไรอ่ะคุณสมควรนึกถึงที่ดินตรงนั้น จูนตัวเองแล้วไปอยู่ตรงนั้นหรือถ้าไปได้ไปเลยไปบอกเลยว่าเฮ้ยที่ดินจ๋า นะ ช่วยเฉิดฉายตัวเองหน่อยนะเพราะหลังจากนี้จะมีคนมาดูแลที่ดีกว่าฉันนะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จมากมึง เฮ้ยคืออะไร คือดีมาก อุ้ย คุณขาคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเฮงมากมันนี่คือ The Sun ก็คือวันอาทิตย์มันเน้นย้ำว่า คือพูดตรงๆเลยนะคนที่มีหนี้มีสินมีโอกาสปลดล็อกมีโอกาสปลดหนี้ปลดสินได้เว้ย คือบอกงี้ช้าสุดคือต้นปีหน้าช้าสุดคือต้นปีหน้าคือเข้าปีหกแปดแต่เปิ้ลบอกเลยว่าถ้าตามไพ่เนี่ยนะคะนี่โดดเด่นมากสำหรับคนที่กำลังจะซื้อขายที่ดิน เน้นเน้นคำว่าขายขายบ้านขายที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะผ่านช่วงเหตุการณ์อันเลวร้ายของโศกนาฏกรรมของชีวิตที่มันเป็นแบบอุลางูตัง อีลุงตุงนางมาลังกังเกสำลังแกง คือแบบคนที่มีหนี้สินพันพัวพัวพันมากๆ ถ้าคุณเป็นคนผู้ชาย เมียดีมากแฟนดีมากคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่รู้เกาะแฟนเอาไว้ดีกับเขาให้มากๆเพราะเขาจะเป็นคนที่ส่งเสริมและช่วยชีวิตคุณให้ชีวิตคุณเนี่ยแม่งแบบเฉิดฉายและดีมาก คุณฟังว่านะ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่คุณจะเห็นแววว่าชีวิตของคุณอ่ะจะเป็นชะตาชีวิตที่แม่งแบบ ดีขึ้นเป็นแบบเป็นบันไดทีละก้าวทีละก้าวอย่างนี้นะคะ บันไดก้าวนี้ของเดือนนี้ ข้ามมาแล้วนะจากความทุกข์ทรมานใจจาก สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นหนี้สินอีลุงตุงนางหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเริ่มเห็นทิศทางว่าเฮ้ยเราจะผ่านพ้นไปได้นะเราจะแก้ไขในเรื่องของปัญหาการเงินได้นะแบบนี้นะคะการงานก็จะเริ่มดีขึ้นแบบนี้เป็นทีละ step นะคะก็จะเป็น เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแบบนี้นะคะและคุณเนี่ยก็จะเริ่มคลี่คลายปัญหาทุกอย่าง ในเดือนมิถุนา โอ้นี่เป็นคลิปแรกนะที่กระบอกข้ามเดือนเลยในเดือนมิถุนาและมิถุนาเนี่ยก็อาจจะได้ได้ข่าวดีในเรื่องของการที่คุณถ้าใครจะซื้อขายที่ดินขายบ้านขายรถหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะได้รับข่าวดีประมาณเดือนมิถุนาเนี่ยค่ะทุกอย่างเนี่ยจะ success นะคะหรืออาจจะไวกว่านั้นด้วยก็เป็นได้นะคะ สิ่งใดที่คุณอยากทำทำใครบอกอยากทำบุญก็ไปทำบุญทำด้วยความสบายใจไปทำ แต่มันมันมีทิศทางจริงนะคะว่าการที่คุณจะทำบุญไม่ว่าจะทำบุญรูปแบบไหนจะส่งเสริมทำให้ชีวิตคุณก้าวกระโดดเออ ดังนั้นเนี่ยเปิ้ลไม่รู้ว่าคุณทำบุญในรูปแบบไหน ลองทำแต่ตอนทำอย่าทำด้วยใจที่เครียดที่เป็นเศร้าไม่เอา ทำตอนที่มีความสุขเท่านั้นแบบเฮ้ยวันนี้อยากทำบุญมากกูก็สั่นมากอยากทำบุญไป อยากปล่อยปลามากไปไปเลยเออไปทันทีอย่ารอนะคะทีนี้แล้วแบบเฮ้ยคือมันไม่เคยเจออะไรแบบนี้แล้วเนี่ย เป็นไพ่ของคนวันอาทิตย์ คือมันตรงตัวเลยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จคุณจะได้รับเงินก้อนในปีนี้ ตั้งแต่หลักหลักแปดแสนไปยันสิบกว่าล้าน อืม จริงๆ ที่ดิน อะไรที่คุณไม่ไปเคยดูแล จูนตัวเองเข้าไปหรือไม่ก็ไปเองซะเลย ไปเอามือสัมผัสแล้วบอกเลย จะเป็นกี่สิบไร่บอกเลยเฮ้ย ต่อไปเนี้ย เดี๋ยวจะมีคนที่ดูแลดีกว่านี้นะ ช่วยเอาตัวเองออกมาเลิศเลิศเชิดๆหน่อย นะคะ มันมีวิธีในการทำ ไม่จำเป็นต้องไปจ้างใครนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าความเชื่อของคุณจะอยู่ในระดับไหน ดังนั้นอ่ะ ขอส่งผลกระทบเลยว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์แม่งคือโชคดีมาก รอเลยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นเลยนับหนึ่งใหม่เลยแล้วก็ไปเรื่อยๆ เมษาพฤษภามิถุนา มิถุนานะมีแต่ข่าวดี ทุกอย่างนะ จะไม่มีคำว่าพังอีกต่อไปแล้ว ถ้าเราอยู่ในเวรการดูดวงอันนี้คือพัง อันนี้คือตายต้องต้องมีอะไรสักอย่างแต่ เปิ้ลไม่ถามถึง เพราะเปิ้ลไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นไปถามถึงทำไมอ่ะ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อระวังดิ ใช่ปะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ ถามทำไม ถามแค่ว่าชีวิตจะดีแค่ไหน ถูกไหมคะ และชีวิตของคุณจะดีไม่หยุด ออกคลิปนี้ตั้งใจจะสั้นๆนะ แต่ว่าดีใจด้วยจังเลยนะ มันตรงตัวกับวันอาทิตย์เนี่ย เห็นไหมคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จถูกไหมคะ นี่ยังไม่พอนะ เป็นเงินอีก ให้ตายเหอะ โคตรเจ๋งแล้วเนี่ย ลงเดือนอะไร หมายเลขสี่หนึ่งสองสามสี่เดือนเมษาให้ตายเถอะวะ เดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารเจรจาเอาโหเซ็นสัญญงเซ็นสัญญาไป โอ้ my god โอ้ my god <laughs> ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยนะคะ คนที่เกิดมาในวันอาทิตย์นะ คือแบบ คุณกำหนดชะตาชีวิตมาได้ปังมาก ดีใจด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ